สวัสดีครับทุกท่านครับพบกันยามค่ำคืนนี้ก็ เอาพระผงสุพรรณพิมพ์หน้าแก่มาให้ชมนะครับ องค์นี้ก็ ไม่ได้มีตำหนิพิมพ์อะไรมากมายนะครับแต่ ที่เราดูรู้ก็ เป็น พิมพ์หน้าแก่นะครับเนื่องจากลักษณะ พิมพ์ของท่านนะครับ จะแตกต่างไปจากพิมพ์หน้าหนุ่มและหน้ากลางนะครับ อย่างหน้ากลางกับหน้าหนุ่มเนี่ย จะไปอีกแบบหนึ่งเลยหน้าหนุ่มก็จะอีกแบบหนึ่งเลยนะฮะหน้าหนุ่มน่าจะ อ้วนๆดูหนุ่มๆหน้าหนุ่มก็ดูอ้วนๆหนุ่มๆหน้าหนุ่มจะเป็นประมาณนี้นะครับเป็นประมาณนี้ แต่ หน้ากลางกับหน้าแก่ก็ จะคล้ายๆกันแต่ทีนี้เรามาดูมือนะครับ ถ้าหน้ากลางเนี่ย มือตรงนี้ปลายมือจะชี้มาเกือบชนข้อมือเลยนะบางตำราเขาก็บอกว่าชนข้อมือนะครับแต่หน้าแก่จะประมาณนี้นะครับส่วนตำหนิอย่างอื่นที่เขาบอกว่ามีเม็ดตุ่มๆอยู่ตรงกลาง 2-3 เม็ดอยู่ตรงนี้นะครับเม็ดอยู่ตรงหูตรงนี้นะครับ ก็แล้วแต่ใครจะดูนะฮะแต่ส่วนมากผมจะดูเนื้อเป็นหลักนะครับดูเนื้อพระนะครับพระเนื้อดินก็จะดูดินดูความเก่าดูธรรมชาติอะไรเงี้ยนะฮะ เพราะว่าถ้าเรา ศึกษาบ่อยๆเราก็จะเห็นความต่าง ของแต่ละองค์ไปเรื่อยๆนะครับพระผงสุพรรณท่านลองเปรียบเทียบดูแล้วกันนะครับ แม้แต่ในหนังสือองค์ครูที่เราเห็นกันบ่อยๆก็ไม่มีองค์ไหนที่เนื้อใกล้เคียงกันมากไม่เหมือนกันนะฮะแต่มีแต่ความใกล้เคียงนะฮะพิมพ์ทรงก็ แตกต่างกันไปนะยิ่งในเน็ตยิ่งแล้วไปใหญ่เลยนะครับจะมี ความต่างกันค่อนข้างเยอะนะครับจนจับต้นชนปลายไม่ถูกนะฮะ บางคนชอบจะดูตำหนิก็ดูกันไปนะครับแต่ ถ้ามาทางนี้ก็จะดูเรื่องพิมพ์เป็นหลักนะฮะดูเรื่องเนื้อเป็นหลักนะครับ เพราะว่าพระหลายร้อยปีเนี่ยตำหนิอะไรต่างๆ ก็คงจะเลือนลางหายไปแล้วนะครับแล้วก็วิวัฒนาการการทำพระสมัยก่อนจะมา ไล่ให้มันมีตำหนิทุกอย่าง ก็คงจะเป็นเรื่องที่อัศจรรย์นะครับถ้าลองไปดูก็ได้นะครับไม่เชื่อคำผมก็ลองไปดูก็ได้นะครับว่า พระของเซียนใหญ่ต่างๆหรือว่าองค์ครูต่างๆนะ มีแค่ความคล้ายนะฮะไม่มีความเหมือนนะครับ อันนี้ผมก็เอาเนื้อดินมาให้ดูนะครับเป็นองค์เนี้ยผมมีความคิดว่าเป็นดินผสม น้ำว่านเกสรนะฮะ น้ำว่าน จึงผิวท่านจะไม่เหมือนองค์อื่นนะครับที่เราเจอกันเนี่ยจะเป็นแบบผิวก็จะเป็นผิวดินกองละเอียดไปเลยนะครับแต่องค์นี้จะรู้สึกว่าจะมี คราบนะครับคราบอีกชั้นหนึ่งอยู่ชั้นบนนะครับแล้วเนื้อดิน อีกอย่างหนึ่งก็จะอยู่ ข้างล่างนะครับอยู่ข้างล่างหมายถึงว่าเนื้อดินจริงๆเนี่ยอย่างหน้าอกเนี่ยนะครับ เหี่ยวเนื้อเหี่ยวย่นหมดแล้วนะครับเหี่ยวย่นหมดแล้วนะครับเนี่ย มีคราบ อาจจะเป็นคราบนวลดินนะครับ นวลดิน หรืออาจจะเป็นคราบพวกน้ำว่านที่ซึมขึ้นมาปกคลุมผ้าไว้นะครับ วันนี้ก็จะปกคลุมอยู่นะฮะปกคลุมอยู่ นะครับ ค่อนข้างจะสึกไปแล้วนะครับผ่านการสัมผัสหรือว่าผ่านการใช้มาแล้วนะครับเนื้อท่านก็จะ ประมาณนี้นะครับประมาณนี้ พยายามจะขยายให้ชัดๆ <laughs> แป๊บหนึ่งนะหามุมก่อน นี่เนื้อนะครับ ไม่มีอะไรครับดูเนื้ออย่างเดียวเลยนะครับ ด้านข้างก็เป็นรอยตัดนะครับรอยตัดนะฮะ คราบนวลดินคราบน้ำว่านที่ นะครับปกคลุมอยู่นะครับ เดี๋ยวจะขยายแป๊บหนึ่งนะฮะ พยายามให้เห็นชัดๆนะฮะ ด้านหลังเขาก็มีรอยนิ้วมือนะครับเป็นวงวงวงแต่องค์นี้จะเลือนลางไปแล้วนะครับ หลายตำราหลายครูบาอาจารย์ก็บอกกันไม่หมดหรอกครับเพราะว่าแต่ละคนก็ศึกษามาคนละอย่างนะครับเพราะว่าสร้างระดับ ใหญ่ๆโตๆสมัยนั้นนะครับระดับกษัตริย์ระดับฤาษีที่เป็นหน้าน้ำหน้าถือตาเขาไม่สร้างน้อยหรอกครับ แล้วก็น่าจะมีมากมายแล้วไม่มีแบบเดียวด้วยแบบเดียวด้วยนะครับผมคิดว่าอย่างนั้นนะครับ ถ้าผ้าใหม่ๆมันดูออกมันดูรู้นะครับผ้าใหม่ๆมันดูออกมันดูรู้ดินเขาก็จะใหม่ไปเลยนะครับดินจะใหม่ไปเลย ให้ชมเนื้อดินนะครับให้ชมเนื้อดินไม่มีอะไรนะครับ ไม่มีตำหนิอะไรนะครับ ที่ตำราเขาบอกว่ามีตำหนิตรงโน้นตรงนี้ก็รู้แหละครับ แต่ก็รู้แหละ แต่ก็ไม่ได้เป็นใจความสำคัญที่เขาบอกว่าต้องมี เม็ดไข่ปลาเม็ดนึงอยู่ตรงนี้มันก็มีแหละ มันก็มีแค่ลางๆนะฮะ มันก็มีแค่ลางๆเดียว ทีนี้เราก็จำพิมพ์จำเนื้อไว้นะครับ ตรงนี้มันเข้าข่าย ของพิมพ์หน้าแก่เราก็ดูเป็นหน้าแก่นะครับเราก็มาดูดินดูเก่าความเก่านะครับ ความเหี่ยวย่นของดินนะครับ ด้านก้นนะครับ ด้านก้น โอเคนะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ ในการเอาดินเก่าๆมาให้ดูนะครับ ก็ท้ายนี้ก็ขอให้ทุกท่านปลอดภัยจากโควิดกันนะครับ รักษาสุขภาพกายสุขภาพใจนะครับแคล้วคลาดปลอดภัย บุญรักษาเทวดาคุ้มครองนะครับ สวัสดีครับ